คิดดี
คิดบวก
ช่วงถนนปลอดภัย คนไทยปลอดภัย สนับสนุนโดย บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด
ว้าว จังหวัดน่านมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะพี่พอเพียง หนูเลยอยากเซลฟี่อัพลงเฟซน้ำบัดนาวเลยค่ะ
อย่าเพิ่งครับน้องยั่งยืน เราต้องไปทำภารกิจถนนปลอดภัย คนไทยปลอดภัยกันก่อนครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูตัวอย่างการป้องกัน และแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนน ของจังหวัดน่าน ที่จุดกลับรถถนนยันตรกิจโกศล บ้านดอนมูล ตำบลดู่ใต้ อำเภอเมือง จังหวัดน่านครับ
โอเคค่ะ ไปกันเลย เอ๊ะแล้วสาเหตุอุบัติเหตุถนนจุดตรงนี้คืออะไรหรอคะ
จุดกลับรถจุดนี้ตั้งอยู่ในเขตตัวเมืองมีปริมาณรถจำนวนมากซึ่งเป็นจุดกลับรถที่กลับรถได้ทั้งสองฝั่งถ้ารถฝั่งขาออกเมืองและฝั่งขาเข้าเมืองกลับรถพร้อมกันจะเกิดการบดบังทัศนวิสัยในการมองเห็นของผู้ขับขี่ทำให้ผู้ขับขี่มองไม่เห็นรถบนเส้นทางตรงซึ่งมักจะขับมาด้วยความเร็วสูงและอีกสาเหตุหนึ่งคือผู้ขับขี่ที่จะกลับรถมักจะจอดรถล้ำเข้าไปในเลนของรถบนทางตรงทำให้เกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกันบ่อยครั้งค่ะหน่วยงานต่างๆได้บูรณาการร่วมกันหาแนวทางป้องกันและแก้ไขโดยแขวงทางหลวงน่านที่หนึ่งได้ติดตั้งหลักนำทางล้มลุกและกั้นแท่นแบรีเออร์บนเลนรอเลี้ยวฝั่งขาออกเมืองเพื่อบังคับให้กลับรถได้เฉพาะรถจักรยานยนต์เท่านั้นส่วนฝั่งขาเข้าเมืองให้รถทุกชนิดกลับรถได้ปกติทำให้อุบัติเหตุลดลงมากเลยค่ะ
หลังจากที่เราได้ดำเนินการ จัดระบบจราจรในรูปแบบนี้แล้วนะครับ สิ่งที่พบก็คือว่าปัญหาของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นลดลงนะครับ ความรุนแรงของอุบัติเหตุก็ลดลงนะครับ
ครับในเรื่องของจุดเสี่ยงในพื้นที่นะครับเราก็ได้มีการสำรวจนะครับเพื่อหาจุดเสี่ยงและจุดไหนที่เกิดอุบัติเหตุนะครับเราก็จะมีการตรวจสอบว่าอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรอย่างไรแล้วก็จะมีการแก้ไขปรับปรุงเพื่อให้อุบัติเหตุเนี่ยไม่เกิดขึ้นอีกได้อย่างไรครับ
เราได้มีการประสานหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นแขวงการทางน่านที่หนึ่งแขวงการทางน่านที่สองแขวงทางหลวงชนบทหรือว่าสาธารณสุขนะครับรวมทั้งตำรวจและก็ขนส่งนะครับก็ได้มีการประชุมวิเคราะห์หาสาเหตุแล้วก็มีการแก้ไขในการแก้ไขจุดเสี่ยงหลายแห่งนะครับในพื้นที่จังหวัดในปีนี้นะครับก็ทำให้อุบัติเหตุณจุดนั้นลดลงนะครับ
ทางขนส่งได้ออกตรวจจับความเร็ว อาทิตย์ละสองครั้งถึงสามครั้ง ทางขนส่งได้ร่วมกับทางตำรวจนะครับ ทางแขวงการทาง ร่วมกับตรวจจับความเร็วรถที่เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดน่านนะครับ เพื่อให้ลดความเร็วลงลดอุบัติเหตุต่างๆ
พฤติกรรมเสี่ยงสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ก็คืออย่างแรกก็คือขับรถย้อนสอนทำให้รถที่สวนมาอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่านและเครือข่ายโรงพยาบาลเครือข่ายกู้ชีพกู้ภัยในแต่ละพื้นที่เพื่อที่จะได้รวบรวมหาสาเหตุของการ เกิดอุบัติเหตุในแต่ละครั้งได้รวบรวมให้กับ ท่านผู้บริหารในระดับจังหวัดเนี่ยได้พิจารณาสนับสนุนการดำเนินงานเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาต่อไปนะครับ
เราทำมาเกือบสิบปีแล้วนะครับในเรื่องของการขับเคลื่อนให้ถนนดูใต้ปลอดภัยนะครับเรามีมาตรการชุมชนที่จะมีความร่วมมือกับผู้ใหญ่บ้านกำนันและก็อสมในพื้นที่ในการขับเคลื่อนอุบัติเหตุเรามีความภูมิใจนะครับที่หน่วยงานของทางจังหวัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมมือกันจัดการปัญหาอุบัติเหตุในบนดูใต้ครับ
ก็จะขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่ช่วยจัดสรรงบประมาณอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าเห็นเห็นควรเพื่อความปลอดภัยของชุมชนครับ
ก็ฝากผู้ขับขี่นะครับที่เข้ามาสู่พื้นที่จังหวัดน่านนะครับในบริเวณนี้นะครับขับขี่มีวินัยนะครับครับปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกๆท่านและชุมชนครับ
ถือเป็นการร่วมกันแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนอย่างบูรณาการ เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่ และความปลอดภัยของคนในชุมชนค่ะ ถ้าทุกภาคส่วนร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งแบบนี้ ถนนก็จะปลอดภัย คนไทยก็จะปลอดภัยแน่นอนค่ะ
สุดยอดไปเลยค่ะ น้องยั่งยืนขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกหน่วยงานเลยนะคะ ที่ช่วยกันขับเคลื่อนภารกิจความปลอดภัยทางถนนค่ะ
ใช่ครับ และที่สำคัญ ผู้ขับขี่ต้องขับขี่อย่างมีสติ มีวินัย และมีน้ำใจ เริ่มง่ายๆ เริ่มที่ตัวเราเองนะครับ แล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่พอเพียง เสร็จภารกิจแล้วงั้นเราไปเที่ยวเมืองน่าน เซลฟี่เก๋ๆอัพลงโซเชียลกันดีกว่าค่ะ
จ้า <laughs>